สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการฝากกระเป๋าที่ตู้ฝากอัตโนมัติที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตู้ที่เราเลือกเนี่ยตรงนี้จะอยู่ที่สถานีชินจูกุนะคะ เพราะว่าเราจะต่อบัตรไปที่คาวากุจิโกะ ก็เลยต้องเอากระเป๋ามาฝากก่อนนะคะ ตู้นี้ก็คือเป็นตู้ล็อกที่ใหญ่เบอร์ใหญ่ที่สุดอะค่ะ ก็คือประมาณ เก้าร้อย เยนต่อวันนะคะ ก็จะมีหน้าจอให้เรากดเนาะ เราก็จะเช็ค checking ที่ตู้ก่อนนะคะ ว่าตู้ไหนว่างบ้าง มันจะมีบอกเลยว่าตู้เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยก็คือว่างอยู่นะคะ เราเลือกก็คือตู้ล่างเนาะ ตู้ที่สองอะค่ะ ถัดมาอ่ะตู้นี้เรากระเป๋าใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอให้เราก่อนเนาะ อ่ะเขาก็จะให้เรากดกดเข้าไปค่ะ ดันกดเข้าไปจนมีไฟขึ้นนะคะอาจจะมีไฟกระพริบสีแดงขึ้นแบบนี้ เราก็มาดูที่หน้าจอต่อนะคะ ดูที่หน้าจอนะ แบบนึง อ่ามันก็จะให้เรากด confirm นะคะว่าเราตู้นี้อ่ะเราจะจ่ายแบบไหนจ่ายผ่านบัตรพาสโมหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ตอนนี้คือเราเลือกเป็นแบบเงินสดนะคะ อ่าเขาก็จะขึ้นหน้าจอมาเลยว่าอ่าต้องใส่เงินเข้าไป เก้าร้อย เยนนะคะอ่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงแล้วก็เตรียมเงินนะคะเราก็เตรียมเงิน ก็หยอดนะคะ ตรงไหนนะอ่าตรงนี้อ่านะคะหยอดเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นเหรียญก็ได้นะคะ จะเป็นธนบัตรก็ได้ สอดเข้าไปปุ๊บอ่ามันก็จะเด้งเงินทอนออกมาเลยค่ะเพราะเราใส่ไปพันเยนนะคะ แล้วก็เป็นใบ receipt ออกมาก็คือเป็นใบแบบรหัสล็อกอะค่ะ เป็นรหัสล็อก เราก็เก็บใบนี้ไว้นะคะ มันก็จะมีตัวเลขมาให้เราปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการปลดล็อกเอากระเป๋าออกนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เขาเก็บของก่อน อันนี้เป็นขาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขากลับค่ะ ขากลับเราก็ต้องมาเอากระเป๋าที่เดิมนะคะ ก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ อ่า อันนี้วันขากลับแล้วนะคะ ตู้เราเนาะ ก็คือเขาก็จะแสดงบอกว่าเราอะค่ะ สามารถฝากไว้ที่ตู้เนี้ยได้สามวันนะคะ อ่า กดปุ๊บ ขึ้นมาเลย แล้วก็ taking out อ่า ใส่พินเลยค่ะ ใส่เข้าไปพินที่เรามีในใบนั้น ถ้าเกิดเราทำกลัวทำหายก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้กันนะคะ เพราะว่ามันใช้แค่ตัวเลข แล้วกด confirm อ่ะ อันเนี้ยเราฝากเกินหนึ่งวันนะคะ วันละเก้าร้อยเยน แล้วก็ต้องหยอดเงินเข้าไปอีก คือตู้เนี้ยเขาให้ ได้ต่อวันเนี่ยเก้าร้อยเยน แต่ว่าฝากไว้แค่ได้แค่สามวันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาเอาออกไปนะคะ อ่ะ หยอดเข้าไปเลย ตึ๊ด อ่า ก็ทำตามวิธีหน้าจอเลยค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ใส่เงินไปแล้วก็ได้ใบเสร็จกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ได้เงินทอน แล้วก็ประตูก็จะเด้งออกมาเลยค่ะ ตึ้งออกมาเลย แล้วก็ได้กระเป๋าออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยค่ะ หาง่ายด้วยตู้ แต่ตู้ก็จะมีราคาไม่เท่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ